จะอยู่กับข่าวสงครามอีกสักนิดนะครับแต่เป็นมุมน่ารักน่ารัก แต่ว่าแต่ว่า ดูคลิปแล้วมันก็สะท้อนใจนะ
โอ้โห ใช่สะท้อนใจที่มา
เป็นคลิปชีวิตทหารในบังเกอร์
อืมท่ามกลางสมรภูมิรบอ่ะอืม
ต่อไปนี้เหตุเกิดในบังเกอร์ย้ำนะครับยืนยันนะครับเป็นเหตุเกิดในบังเกอร์
แล้วดูมัน
อ่ะไปชมกันก่อน
อ่ะดูก่อนเชิญค่ะ
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ก็ ขอให้มีความสุขมากๆน้องรักยินดีที่ได้เจอ เรากลับบ้านพร้อมกัน ครับ เย้
อ่ะอ่ะ
เป็นคลิปที่เชื่อว่าเจ้าของวันเกิดนะจะจดจำไปเลยนะคะซีนแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะคะเป็นวันเกิด ยี่สิบแปด กรกฎาคมพี่ดนัยจำได้ใช่ไหมวันนั้น ยี่สิบแปด กรกฎาคมก็เป็นวันสำคัญ
ครับ
แต่ว่าช่วงนั้นนะเป็นสถานการณ์การรบอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มสงบนิ่งแล้วแล้ววันนั้นเป็นวันเกิดของพี่ทหารท่านนี้และอยู่ระหว่างกลางสนามรบแบบนี้วันเกิดถ้าหากเค้กมาได้คงฮาเขาก็ใช้ไฟแช็กไฟแช็กต้องมีอยู่แล้วนะคะทหารแทนเค้กแทนเทียนวันเกิดแล้วก็จุดไฟแช็กขึ้นแล้วก็อวยพรวันเกิดแล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday ให้
ก็ก็ก็ลูกพี่ Happy Birthday ให้กับลูกน้องเป็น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 แท็กติกในการ
ใช่ ให้กำลังใจ
บริหารความรู้สึกนึกคิดของลูกน้องในสถานการณ์สงครามนี่แหละ
แล้วรู้ไหมเป่าเป่าเทียนวันเกิดท่ามกลางยังกอดกระบอกปืนอยู่เลย แล้วก็บรรจงเป่าแล้วก็อวยพรแต่รุ่นพี่ก็บอกขอให้มีความสุขมากๆนะน้องรักยินดีที่ได้เจอแสดงว่าเจอกันที่สนามรบใช่ไหมแล้วกลับบ้านพร้อมกันเขาจุดไฟแช็ก
อืม แล้วกลับบ้านพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
แล้วกลับบ้านพร้อมกัน
คือก็ภาวนาคงลุ้นทั้งคู่แหละอยากให้สงบแล้วก็กลับบ้านได้
รู้สึก รู้สึก ลูกน้อง
อืม
เจ้าของวันเกิด
อืม
หลุดมาคำหนึ่ง
ค่ะ
วันเกิดปีนี้ทำไมมันน่าตื่นเต้นจังเลย
อืมตื่นเต้นแน่นอนจดจำไปได้อีกยาวนานเลยนะ
อะ
Happy Birthday ด้วยแล้วกันนะคะ อืมขอให้ได้กลับบ้านตามที่ขอแล้วกัน <laughs> ดีไหม
ขอเป็นกำลังใจ
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจขอให้ได้กลับบ้านตามที่ขอ
Happy Birthday ด้วยคน
ใช่ค่ะ
นะครับ